ป้อนข้าวลูกมื้อแรกป้อนอะไร ป้อนข้าวลูกเมื่อลูกอายุเท่าไหร่ต้อง test อาหารลูกไหมแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกแพ้อาหารที่กิน ลูกไม่ยอมกินข้าวเลยแม่ทำไงดี คลิปนี้ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องรู้แล้วต้องดูแล้วล่ะค่ะ ก่อนไปชมคลิปกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ ทารกแรกเกิดจนถึง 6 เดือน กินนมแม่เพียงอย่างเดียว แต่ถ้าไม่มีนมแม่ก็ให้ลูกกินนมผง เมื่อลูกอายุ 4-6 เดือน มีความพร้อมในการที่จะเริ่มกินข้าวตามวัย คุณแม่สามารถที่จะป้อนข้าวให้ลูกกินได้ ความพร้อมที่บ่งบอกว่าลูกสามารถที่จะเริ่มกินข้าวได้แล้ว นั่นก็คือ ลูกนั่งได้ คอชันแข็ง หยิบจับอาหารเข้าปากได้ ไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมา ถ้าลูกนะคะมีความพร้อมเหล่านี้ คุณแม่สามารถที่จะเริ่มป้อนข้าวตามวัยให้ลูกได้ค่ะ แต่จะต้องไม่เริ่มป้อนข้าวเร็วกว่า 4 เดือนนะ และก็ต้องไม่เริ่มป้อนข้าวช้ากว่า 6 เดือนค่ะ พอลูก 6 เดือนให้ลูกกินนมแม่ควบคู่ไปกับอาหารเสริมตามวัย แล้วจะป้อนอะไรให้ลูกกินดีล่ะคำตอบก็คือ ป้อนอาหารเสริมตามวัยที่เหมาะสมและครบถ้วนทั้ง 5 หมู่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 1. ข้าว 2. โปรตีน เช่นไข่ เนื้อสัตว์ ตับ 3. ไขมัน เช่น น้ำมันนะคะที่ได้มาจากน้ำมันพืช ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก และสุดท้ายนะคะ กลุ่มของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ เช่นผักผลไม้หลากสี ลูกในแต่ละวัยต้องป้อนข้าวลูกกี่มื้อ และป้อนในปริมาณเท่าไหร่ ลูกวัย 6-8 เดือน ป้อนข้าว 1 มื้อ มื้อละ 3-4 ช้อนโต๊ะ ลูกวัย 8-10 เดือน ป้อนข้าวลูก 2 มื้อ มื้อละ 4-6 ช้อนโต๊ะ ลูกวัย 10-12 เดือน ป้อนข้าวลูก 3 มื้อ มื้อละ 6-8 ช้อนโต๊ะ ลูก 1 ปี ป้อนข้าวลูก 3 มื้อ มื้อละ 10 ช้อนโต๊ะ กลัวลูกแพ้จังเลยแม่ต้อง test อาหารก่อนไหมคำตอบก็คือไม่ต้อง test ค่ะแม่ สามารถป้อนอาหารให้ลูกกินได้เลย และสังเกตอาการลูกหลังกิน แล้วอาการอะไรบ้างล่ะที่บ่งบอกว่าลูกของเราแพ้อาหารที่กิน สามารถเกิดได้ 3 ระบบดังนี้ค่ะ 1. ระบบผิวหนัง ผื่นแดงคัน ผื่นแห้งสาก ตาบวม ปากบวม 2. ระบบทางเดินอาหาร อาเจียน ถ่ายเหลว ถ่ายมูกปนเลือด 3. ระบบทางเดินหายใจ ลูกจะมีอาการคือไอจาม น้ำมูกนอนกรน หายใจหอบเหนื่อย หายใจมีเสียงวีด อาการที่สงสัยแพ้อาหารนี้สามารถเกิดได้ทั้งแบบทันที หรือเกิด 3 ชั่วโมงหลังกิน หรือเกิดแบบเรื้อรังได้ ดังนั้นหากกังวลกลัวว่าลูกจะมีอาการแพ้อาหาร แม่โบแนะนำกินอาหารเมนูนั้นๆ อย่างน้อย 3 วัน เพื่อ confirm ว่าลูกไม่แพ้อาหารชนิดนั้นจริง ถึงค่อยสลับเปลี่ยนเมนูอาหารใหม่ให้ลูกค่ะ หรือจะป้อนข้าวเด็กออร์แกนิกของ Xongdur Baby ให้ลูกกินมื้อแรกก็ได้ เพราะทำจากข้าวกล้องงอกบดออร์แกนิกสำหรับป้อนลูกที่อายุ 6 เดือนขึ้นไปทำจากธัญพืชเต็มเมล็ดไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง 8 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลี นม ไข่ ถั่วลิสง ถั่วเปลือกแข็ง ปลา ถั่วเหลือง สัตว์น้ำมีเปลือกและหอย และผ่านการรับรองมาตรฐานสากล จากสหรัฐอเมริกา ยุโรป และแคนาดา ยิ่งมั่นใจว่าไม่ทำให้ลูกแพ้ และมีกาบาที่ช่วยพัฒนาสมองและการจดจำ มีประโยชน์ปลอดภัยหมดกังวลเรื่องการแพ้อาหาร อิ่มอร่อยง่ายๆ เพียงแค่ฉีกซอง เติมน้ำอุ่น และป้อนให้ลูกทานได้เลย หรือคุณแม่จะเติมไข่ เนื้อสัตว์ หรือผักที่ลูกไม่แพ้ลงไปด้วยก็ได้ หรือจะป้อนสลับกับเมนูอาหารที่คุณแม่ทำให้ลูกทานก็ได้เช่นเดียวกัน ลูกๆของแม่โบที่แม่โบดูแลอยู่ที่ลูกเป็น G6PD แพ้นมวัวแพ้ถั่ว คุณแม่ก็ป้อนข้าวเด็กออร์แกนิกของ Xongdur Baby ให้ลูกทานหมดกังวลเรื่องของการที่ลูกแพ้อาหารค่ะเอาจริงเนาะแม่ หัวอกคนเป็นแม่ แค่ลูกกินอิ่มเจริญเติบโตสมวัยกินข้าวได้ไม่แพ้ คนเป็นแม่ก็หมดกังวลแล้ว ถ้าคุณแม่นะคะ อยากจะป้อนข้าวเด็กออร์แกนิกของ Xongdur Baby ให้ลูกทานก็มีให้เลือก 2 step ด้วยกัน step สำหรับลูก 6 เดือนข้าวกล้องงอกบดผสมกล้วยกับฟักทอง และข้าวกล้องงอกบดผสมกล้วยกับผักโขม และ step สำหรับลูก 10 เดือนขึ้นไป โจ๊กข้าวกล้องงอกข้าวโพดแครอทโจ๊กข้าวกล้องงอกผักโขมแครอทและโจ๊กข้าวกล้องงอกผักโขมฟักทอง คุณแม่เลือกให้ลูกทานให้เหมาะสมตามช่วงวัยของลูกได้เลยค่ะ ให้ลูกอิ่มอร่อยปลอดภัยไม่แพ้ คุณแม่สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อข้าวเด็กออร์แกนิกของ Xongdur Baby ได้ที่เพจ Xongdur Baby เพจนี้ได้เลยค่ะ หรือซื้อสินค้าของ Xongdur Baby ได้ที่ เริ่มป้อนข้าวลูกมื้อแรกควรจะเริ่มป้อนให้ลูกกินตอนกี่โมงดีคะแม่คำตอบก็คือ ควรที่จะป้อนช่วงสายๆหรือไม่ก็คือตอนเที่ยง เพราะว่าถ้าป้อนช่วงเช้าลูกจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ และในช่วง 10 วันแรกที่คุณแม่เริ่มป้อนข้าวลูกนั้น ควรที่จะเริ่มฝึกนะคะ ให้ลูกคุ้นชินกับอาหารนั้นๆก่อน หลีกเลี่ยงการป้อนผลไม้ในช่วงนี้ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ลูกค่ะกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้น เมื่อลูกกินข้าวเพิ่มมากขึ้น กินข้าวดีกินข้าวเก่ง คุณแม่ถึงค่อยเริ่มป้อนผลไม้ตามวัยให้ลูกกินค่ะ ลูกไม่กินข้าวกินข้าวน้อยเบื่ออาหารลูกอมข้าวทำไงดีแม่ เด็กในวัย 6 เดือนถึง 3 ปี มักจะเจอปัญหาก็คือเบื่ออาหารกินข้าวน้อย อันนี้เจอได้ อยากให้คุณแม่เข้าใจลูก บางมื้อลูกอาจจะกินข้าวน้อย แต่ว่าบางมื้อลูกอาจจะกินข้าวเยอะ เด็กตัวเล็กก็มักจะเจริญอาหารนะคะ หรือว่ากินข้าวได้น้อยกว่าเด็กตัวโต แต่หากคุณแม่นะคะพลอตกราฟการเจริญเติบโตของลูก หรือว่าพลอตกราฟน้ำหนักตัวของลูกออกมา แล้วเจอว่าน้ำหนักตัวลูกนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์สีเขียว อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจไป เราให้สวิตช์นะคะ ปุ่มของการเปิดในเรื่องของการกินข้าวลูกทำงานนะคะ ลูกจะกินข้าวดีกินข้าวเก่งเพิ่มมากขึ้น อย่างลูกชายแม่โบก็มากินข้าวดีกินข้าวเก่งน้ำหนักตัวเพิ่มหลังจากอายุ 3 ปีมานี้เองค่ะ แต่ถ้าหากคุณแม่นะ อยากจะแก้ปัญหาที่ลูกอมข้าวกินข้าวน้อยกินข้าวยากก็สามารถแก้ได้ แต่คุณแม่จะต้องร่วมมือกันกับทุกคนในครอบครัว และจะต้องแก้ไขปัญหานี้นะคะ ใช้เวลาอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์ค่ะ วิธีแก้ข้อที่ 1 นั่นก็คือ ฝึกให้ลูกรู้จักหิว ถ้าไม่หิวยังไงลูกก็ไม่กิน วิธีการฝึกให้ลูกรู้จักหิวนั้นก็คือ ปล่อยให้ท้องลูกว่าง โดยการที่ไม่ป้อนนม ไม่ป้อนน้ำไม่ป้อนผลไม้ก่อนกินข้าวเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 2-4 ชั่วโมง เพื่อให้ท้องว่าง เมื่อลูกท้องว่างหิวลูกก็จะยอมกินข้าวเพิ่มมากขึ้น 2. วิธีแก้ปัญหาเมื่อลูกอมข้าว อมปุ๊บเก็บจานข้าวปั๊บในทันที แล้วก็บอกลูกว่าคุณแม่เห็นว่าลูกอมข้าวก็เลยคิดว่าลูกอิ่มแล้วแม่ขออนุญาตเก็บจานข้าวนั้นนะและคุณแม่จะต้องทำจริงเนาะจะได้กินข้าวอีกทีก็คือมื้อหน้าถัดไป ทีนี้พอลูกนะคะ ไม่ได้กินข้าวในมื้อนั้น ลูกก็จะหิวมาก พอมื้อหน้าก็จะยอมกินข้าวเพิ่มมากขึ้นค่ะ 3. วิธีแก้เมื่อลูกกินข้าวน้อย โอเค ลูกกินข้าวน้อยได้ แต่ว่าให้คุณแม่นะคะ ให้ลูกกินอาหารที่ให้พลังงานสูงๆ ยกตัวอย่างเช่น เนื้อสัตว์ติดมันที่มีมันแซม ยกตัวอย่างตรงบริเวณท้องปลานะคะ หรือว่าไก่หรือหมูที่มีมันแซมแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ลงไปในอาหารที่ป้อนให้ลูกทานนะคะ ปริมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ 4. วินัยในการกินข้าวสำคัญที่สุด ให้คุณแม่นะคะ ให้ลูกนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคนในครอบครัว ให้เวลาในการกินข้าว 30 นาที ขณะที่กินข้าวไม่มีการดูจอหรือว่าดูมือถืออะไรใด ๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ลูกเนาะไปสนใจสิ่งอื่นนอกเหนือไปจากการกิน เมื่อลูกสามารถกินข้าวได้และกินข้าวหมดใน 30 นาทีนี้ ให้คำชมเชยทันที เพื่อให้ลูกมีแรงเสริมในการที่จะกินข้าวดีกินข้าวเก่งในมื้อต่อไป 5. ปรับเปลี่ยนหน้าตาอาหารสลับสับเปลี่ยนเมนูอาหารให้ลูกทาน 6. เปิดโอกาสให้ลูกมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือตัวเองในการกินข้าว ยกตัวอย่างเช่น ที่อายุ 8-9 เดือน เปิดโอกาสให้ลูกได้หยิบจับอาหารเข้าปากกินเอง หรือที่อายุ 1 ปี เปิดโอกาสให้ลูกนะคะ ใช้ช้อนตักอาหารเข้าปากเอง เมื่อลูกทำได้ให้แรงเชียร์นะคะ ให้คำชมทันที ก็จะยิ่งทำให้ลูกนะคะ อยากที่จะกินอาหารด้วยตัวเองในมื้อต่อไป 7. ตักอาหารให้ลูกทานแต่พอดี เมื่อลูกกินหมดชโยพร้อมกัน เพื่อให้ลูกรู้สึกภาคภูมิใจที่ตัวเองสามารถทำได้ แล้วก็จะยิ่งเป็นแรงเสริมให้ลูกนะคะ สามารถกินข้าวดีกินข้าวเก่งในมื้อต่อไป 8. พาลูกไปทำกิจกรรมไปเล่น เพราะว่ายิ่งไปเล่นยิ่งหิว ยิ่งกินข้าวเยอะค่ะ 9. เปิดโอกาสให้ลูกได้เลือกใช้จานชามช้อนส้อมในการกินข้าวที่เป็นของเขาเอง และสุดท้ายข้อที่ 10 ถ้าลูกตัวเล็กน้ำหนักไม่ขึ้น หรือมีโรคประจำตัว สามารถปรึกษาหมอเพื่อที่เสริมด้วยวิตามิน หรือยาน้ำเสริมธาตุเหล็กให้กับลูกได้ แม่โบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ ช่วยกันกดแชร์แบ่งปันข้อมูลนี้ไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะหากคุณแม่คนไหนนะคะ อยากจะซื้อข้าวเด็กออร์แกนิกของ Xongdur Baby ให้กับลูกๆทาน คุณแม่สามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือสั่งซื้อได้ที่เพจ Xongdur Baby เพจนี้ได้เลยค่ะ
หรือซื้อสินค้าของ Xongdur Baby ได้ที่
วันนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ